สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้196วันแล้วมาดูกันว่าจะได้ไข่กี่ฟองครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 13, 14 15, 16 17 18, 19, 20 21, 22, 23 24, 25, 26 27, 28

46, 47, 48 49, 50 51, 52, 53 54 55, 56 57 58 59เจ61ห2 63 64 65 6ห 67 68 69 70 71 72 73โอเคครับผมวันนี้ได้73ฟองครับผมโอเคครับไปให้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บายบายครับผม